สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี 2564 หัวข้อธรรมดาแบบใหม่ New Normal วันนี้เวลา 8:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวันทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2564 หัวข้อธรรมดาแบบใหม่ New Normal สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานครหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครมูลนิธิส่งเสริมการถ่ายภาพและบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสร่วมตามรอยเสด็จพระราชดำเนินและชื่นชมพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ทรงบันทึกไว้ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆในระหว่างปี 2563 ถึงปี 2565 เพื่อจัดแสดงนิทรรศการครั้งนี้ประกอบด้วยภาพแขวนผนัง 140 ภาพ ภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์ 246 ภาพ และอาร์ตวอลจำนวน 12 ภาพ แต่ละภาพที่นำมาจัดแสดงนอกจากจะเป็นภาพที่สวยงามทรงคุณค่าทางศิลปะการถ่ายภาพแล้วยังสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองจากสายพระเนตรที่ทรงพบเห็นสิ่งต่างๆที่ทรงสนพระราชหฤทัยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านภาพถ่ายอีกทั้งยังให้ข้อคิดเตือนใจในแง่มุมต่างๆเพื่อให้คนไทยทุกคนได้มาชมภาพที่เปรียบเสมือนการเล่าเรื่องผ่านภาพถ่าย โอกาสนี้ทรงบรรยายเรื่องภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ต่างๆอาทิ ภาพพระหัตถ์ที่ทรงวาดให้เห็นพระอาการบาดเจ็บที่นิ้วพระหัตถ์ภาพถ่ายสัตว์เลี้ยงในวังสระปทุมเป็นสุกรแคระหนึ่งคู่ที่มีคนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
นี้ก็เป็นอีกภาพที่อาจจะค่อนข้างประหลาด คือไม่รู้ว่าแจกปริญญา แต่แจกปริญญาแบบไหนไม่รู้น่าจะหงายมือแล้วก็ จับปริญญาแล้วก็ยื่นไปก็แจกไปถูกับไอ้ตรงที่เขากั้นไว้ข้างหน้า จนกระทั่ง4 วันนี้ก็เริ่มเจ็บมาก แล้วก็เป็นสีแดง ก็เลยวาดรูปเอาไว้สำหรับเป็นที่ระลึกแล้วก็ เป็น จดไว้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าแต่เท่าที่ผ่านจากวันนั้นมาก็ไม่มีอาการเจ็บมือจาก การแจกปริญญาอีก ก็ใช้ทั้งยาไทยและยาฝรั่งจนกระทั่ง ก็ยังชั่วและหายดีไปในที่สุด สมาชิกวังสะปทุม คือมีอูดี้กับแอดดี้ทีนี้มามองทีไร นอนๆเนี้ยรูปร่างหน้าตาท่าทางเหมือนกันหมดเลยก็จำไม่ได้ว่า นี่คืออูดี้หรือแอดดี้เขาก็เดิมเนี้ย ไปได้จากนครปฐม คนให้เขาบอกว่าเป็นหมูแคระ แล้วก็ตัว ใหญ่ที่สุดก็คือน้ำหนักประมาณ30กิโล ตอนแรกก็อุ้ม2ตัวพร้อมกันอยู่ไปอยู่มาก็กลายเป็น150กิโลจริงๆใครๆก็บอกว่ามากกว่า150กิโลแต่ว่าเครื่องชั่งเราชั่งได้แค่150ก็เลยต้องเชื่อว่าเป็น150ไปก่อนก็ ไม่ได้รับประทานอะไรมาก ผักหญ้าๆผลไม้แต่ว่าทำไมโตขึ้นว่องไวขนาดนั้นแล้วก็เขาก็ดูเป็นหมูที่เชื่องและอารมณ์ดีมาก
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปชั้น 9 ทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2564 และทอดพระเนตรนิทรรศการ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการดังกล่าวได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 เมษายน 2565 เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และมีการจำหน่ายหนังสือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ธรรมดาแบบใหม่ New Normal ราคาเล่มละ 900 บาทรายได้ทั้งหมดนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย